ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน แหล่งรวมชีวิตแห่งลุ่มน้ำประแส ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง แนวคิดในการก่อตั้ง ปัจจุบันนี้ทุกๆประเทศทั่วโลกมีการตื่นตัวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับ 30 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับป่าไม้ เพราะป่าไม้คือสังคมของต้นไม้และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และต้นไม้จึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศของโลก จากความสำคัญและปัญหาต่างๆของป่าชายเลนที่กล่าวมาในขั้นต้นนี้ ทำให้คณะผู้จัดตั้งศูนย์ทรัพยากรการเรียนรู้ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ป่าชายเลน จึงได้ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน แหล่งรวมชีวิตแห่งลุ่มน้ำประแสขึ้น วัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง 1. เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์สำหรับอนุรักษ์ป่าชายเลนของแม่น้ำประแส 2. เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านป่าชายเลน การดูแล ฟื้นฟู แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย 3. เพื่อพัฒนาให้ประชาชนในท้องถิ่น รู้จักหวงแหนและรักษาทรัพยากรภายในท้องถิ่น 4. เพื่อสร้างและขยายโอกาสทางการตลาดให้ผู้ประกอบการในชุมชนได้มีรายได้เสริม 5. เพื่อจัดเป็นศูนย์ทรัพยากรการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกวัย สำหรับการดำเนินการจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน แหล่งรวมชีวิตแห่งลุ่มน้ำประแส ใช้หลักการจัดการศูนย์ทรัพยากรการเรียนรู้ตามหลักการบริหารโพสคอป สัญลักษณ์ของศูนย์เป็นรูปต้นโกงกางสีเขียวอยู่ในวงกลม ต้นโกงกางแสดงถึงสัญลักษณ์ของป่าชายเลน ส่วนวงกลมที่อยู่รอบต้นโกงกาง แสดงถึงการปกป้องและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศในป่าชายเลน วิสัยทัศน์ อนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนให้คงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และคงความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด มีหน่วยงานภายในที่รับผิดชอบดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. ฝ่ายนโยบายและแผน 3. ฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลน 4. ฝ่ายผลิตสื่อและสารสนเทศ เนื้อหาในการจัดแสดงของศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน แหล่งรวมชีวิตแห่งลุ่มน้ำประแส แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วนแรก คืออนุสรณ์เรือหลวงประแส ส่วนที่ 2 สะพานไม้เดินชมป่าชายเลน และส่วนสุดท้าย คือทุ่งโปรงทอง เป็นป่าชายเลนผืนใหญ่กว่า 6,000 ไร่ ในตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และหากนักท่องเที่ยวต้องการนั่งเรือชมริมแม่น้ำประแส ป่าชายเลนยามค่ำคืน ก็มีเรือให้บริการเป็นหมู่คณะด้วย เพื่อชมความงามของหิ่งห้อยที่ต้นลำพู ด้วยศักยภาพแห่งการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดยั้ง และความมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์ ฟื้นฟูป่าชายเลนให้คงอยู่ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ให้กับบุคคลทั่วไป ได้เข้ามาศึกษา และนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่อย่างถูกต้องเหมาะสมสืบต่อไป
อยู่ระยองต้องรักระยอง เกิดระยองต้องรักระยอง